ละเอียดโอ้ยที่บานตระวันมาคือคือหลังคาที่เราที่จะต้องการให้เรา
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันเนาะ
วันนี้หลายช่องเลยวันนี้
นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม
วิภาพร ครับ
มอบเงินนะครับผมจำนวนห้าร้อยบาทนะครับผมที่ เอฟ ซี ฝากมาตั้งแต่ทำถนนคอนกรีตแล้ว
โอ
นะครับผม้เขาน่าจะมีโชคกับหลวงปู่นะครับผมพอดีผมเองไม่ได้มาหลายงวดหลายเดือนด้วย
อืม ใช่
ต้องขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
เอฟซี บ่าวสักด้วยนะครับผม
วันนี้ก็เลยมีโอกาสไม่ฝากใครมานะต้องมาเอง
มาเองเลย
ครับผม
ดีนะครับ
ครับผมครับอ่ะขอขอมอบให้กับพี่ทัศน์นะครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ครับผม เอฟ ซี ด้วยเด้อนะครับเอฟซี
สาธุสาธุครับเออ
สาธุสาธุค่ะ
คนเจ้าที่บ้าน มอบ ปัจจุปัจจัยอ้อยปรำด้วยอภิโทซีโรซีเมนบัตจะได้ปันตามจะพัฒนาได้เฝ้าตาตาหลวงปู่ปากสังตรงดูแลสาธุสาธุ
สาธุ
มีโอกาสได้มาตามความฝันของพี่ทัศน์เห็นบอกว่าพี่ทัศน์นี่ ฝันนะครับผมเกี่ยวกับหลวงปู่สวงมาตลอดโดยให้โชคให้ลาภนี้
ครับ
บอกว่านับไม่ได้เลยที่หลักๆก็คือสิบงวดต้นๆเนาะพี่พันธ์เนาะ
ครับผม
นะครับผม แล้ววันนี้งวดนี้สิบหก มิถุนายนนี้พี่ทัศน์มีความฝันอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋ออันนี้ก็มี
อืม
เกี่ยวกับ เรื่องหลวงปู่นี่แหละ
อืมเออเดี๋ยวก่อนพี่พี่พันธ์งวดที่แล้วนี่เข้าไหมครับ
ครับ
เข้าหัวที่แล้วครับ
อืม พี่พี่ทัศน์จำความฝันได้ไหมครับงวดที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
จำได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวของวดที่แล้วก่อนเนาะเผื่อย้อนหลังให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ฟังกันนะครับผม
ครับ ก็อันนี้ก็คร่าวๆเนาะจำไม่ได้หมดหรอก
ครับผม ครับผม
คืองวดก่อนหลวงปู่ ให้ไปหารถ
อืม
อัตราก็คือรถไถนา
ครับ
มาไถนาให้ปู่
อืม
ถึงเวลาแล้วลูกหลานหารถมาไถนาสักสองคัน
ครับ
มาหลวงปู่ให้หารถมาสองคัน อันนี้งวดที่ผ่านมา
อืม
แล้ว ในความฝันก็จะมีรถมาสองคันจริงๆอันนี้จำไม่ค่อยได้เด้อ
อืม ครับผม
ก็อยู่อยู่แถวนี้แหละ
อืม
ก็จะมีป้ายอยู่ตรงนั้นแต่พอดีวันนั้นก็ไม่ได้ไปถ่ายป้ายด้วย ได้คุยกับช่อง
ครับ
มณี channel
ครับผม
ในป้ายนั้นมันจะมีเจ็ดสองสี่ เจ็ดสองศูนย์ ครับ
อืม
แล้วก็เห็นใน รถ คันหนึ่งก็จะมีสี่ศูนย์สองแล้วก็เห็นกันหลวงปู่ เลขสี่ตรงนี้
อืม ครับผม
เลขศูนย์ตรงนี้แล้วก็เลขสองตรงนี้
เลขคู่กับหลวง
โอ้โฮ
ครับ
ปู่
ก็เลยเขียนสี่ศูนย์สอง
ครับผม
ครับก็จะมีในสมุด
อืม
ทั้งหมด
ครับผม
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวถือสมุดก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้
ครับผม
โฉนดโฉนด
อันนี้คือเราย้อนหลังให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม
อันนี้ใบเก่านะใบเก่าที่เรา
อันนี้ใบเก่าก็คือย้อนหลังแบบนี้อันนี้ต่องวดเก้าสองหนึ่ง
อืม ครับผม
เก้าสองหนึ่งก็คือฝันว่าหลวงปู่ให้ใส่ ฟืนก่อไฟหนึ่งสองสามแล้วหลวงปู่ให้หยิบตรงกลางไปใส่
อ๋อ ครับผม
แต่ผมไม่ห้าสองวันนั้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็หลวงปู่บอกว่า
สามตัว
ไม่ให้เขียนสองสามให้เขียนเฉพาะห้าสี่ ผมก็เขียนเฉพาะห้าสี่ก็คือตัวนี้ แล้วก็ถูกอายุหลวงตาเปาด้วยที่มาหยิบฟืนตรงนี้มาใส่
อ๋อ ครับผม
ในกองไฟ
ครับสอง
แต่ถ้า
อืม
ห้าสี่สาม
ผมเขียนป้ายทั้งหมดก็น่าจะถูกสามตัว
ครับ
แต่หลวงปู่ไม่ให้เขียนผมก็เลยไม่เขียน
ทำไมไม่ออกห้าสี่สามถ้าห้า
อ๋อ
ครับ
สี่สามผม
นั้นฝัน ต่องวด
คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับหลวงปู่มานิมิตฝันเท่านั้นเนาะ
ครับขึ้นอยู่กับหลวงปู่ผมเลยเอาสัจจะที่หลวงปู่บอกไว้
อืม ครับผม
สองสามไม่ให้เขียนผมก็ไม่เขียนให้เขียนแต่ห้าสี่
อืม
ไม่งั้นพงาดพัวแล้ว
โอ้
<chuckles>
แต่งวดนี้หลวงปู่ก็เรียกว่า ถ้าภาษาคนบ้านเราก็คือโกนเจ้าเอ้ย
ครับ
ลังโมกระตวมคือลูกหลานขึ้นมากระท่อมแล้วมาตีเกราะให้หลวงปู่ฟังหน่อย
อืม
ครับให้ตีเกราะหกครั้งปกไวปกภาษาเขมรเขาเรียกไวปกประมุยดอง
ตีตีประชุม
ครับ
อืม
ถ้าถ้าพูดตามภาษาคนโบราณถ้าเราตีเกราะปุ๊บจะมีคนมาคืออาจจะมีคนมาช่วย
อืม เรียกประชุม
ครับอาจจะมีคนมาช่วยทำนู่นทำนี่หรืออาจจะมีโชคมีลาภ
มันก็ได้ อืม ครับผม
ที่การตีเกราะตีเกราะหกครั้ง แล้วหลวงปู่บอกว่าผมตีเกราะเสร็จในความฝันแล้วให้ลงมาจบตดัดเพลิงให้ลงไปเกาะกองไฟให้ปู่หน่อยสักสี่มุม
อืม ครับ
ผมมาครั้งแรกก็จับตรงนั้นหนึ่งแล้วก็เดินมาตรงนี้สอง
ครับ
สามแล้วก็สี่มุมตรงนั้น
อืม
ก็เลยจับในความฝันมาเป็นเลขสี่ก็คือสี่มุมตีเกราะหกครั้งก็ตีเป็นหก
ยังอยู่ในนั่นแหละอีกใช่
อืม
แล้วเลขสี่ที่หลวง
ไหมเลขสี่อะ
อืม
ปู่เห็นกับหลวงปู่สี่ศูนย์สองยังเหลือสี่ยังไม่มา
อ๋อ
ก็คือในตัวนี้แหละหนึ่งสองสามสี่
สี่ศูนย์สองต้องออก
และสีในป้ายก็ยังอยู่
อืม เห็นตัวเลขอยู่ที่ไหนอยู่
อันนี้นะ
จ้ะ
องค์ปู่
ครับ
ยังอยู่สีใน
องค์ปู่
ก็ยังอยู่
ป้ายอะ
ที่ฝันเห็นองค์ปู่
ครับ
ปู่ก็เลขอยู่
อืม
ก็เลยตีเป็นตีเกราะหกครั้งก็ตีเป็นหก
ชัดเจน
อืม
ลงมาสี่ก็ตีเป็นสี่แล้วก็หกอีกก็จะเป็นตัวแบบนี้อันนี้ให้เป็นแนวทางเด้อ
อืม
เอ ฟ ซี
ครับผม
ก็มาแบบนี้
อืม หกสี่หก
ครับ
ก็อย่าลืมหกกับเก้านะครับผม
ครับ
นะ เอฟ ซี ก็กลับหัวเอาเองนะครับผม อืม
ถ้าอีกอย่างหนึ่งหก
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
สองตัว
อืม
หกสองตัวเราก็
กลับหัวเอา
ครับเก้าหกสอง
ค่ะ
เก้าหกสอง แต่พี่ทัศน์เขียนให้แค่นี้นะครับผมถ้าเขียนหมดทุกตัวมันจะเยอะเนาะ
ครับเขียนให้แค่นี้
ใช่ค่ะ
จะเยอะไปนะครับผม คือเอาฝันตรงๆ
แล้วห้าสองที่ผ่านมา
ครับ
ผมให้วันที่สิบหกแต่มาออกงวดผ่านมา
ออกย้อนหลังเนาะ
ออกย้อนหลังก็คือตัวนี้
อ๋อ
อื
ก็จะมีหลักฐานไว้หมดแบบนี้
ม
ครับผม
ทางประจำนะครับ
ครับ
อื
ไม่ออก
นี่ครับ
ม
คือเลขเก่าๆเก่าๆ
ย้อนหลังนะ
ตั้งแต่วันที่สิบหก
ของหลวงปู่จะมาทั้งหมดเลย
ห้าสองเต็มๆครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับผม
อันนี้ย้อนหลัง
ดันมาออกวันที่หนึ่งครับ
ครับ
ย้อนหลังนะครับ
อันนี้ก็ออกไปแล้วก็ เอฟ ซี ไม่ต้องดูเลยเดี๋ยวปวดหัว
อืม ครับผม
คืนนี้
เดี๋ยวปวดกระบาล
ฟันใหม่ว่าปู่ให้ตีเกราะ
ครับ
ไหวปกไหวปกผมจะตีเป็นหกแต่บางคนเขาจะตีเป็นแปด
อืม
ถ้าเขาตีเป็นแปดก็คือแปดหก
ครับ
ครับแปดหกแต่ถ้าเราตีเป็นภาษาเขมรปกก็คือหก
อืม
ไหวประมุยดองก็คือหกตีหกครั้งก็คือหก
ตีหกครั้ง อืม
แต่สี่ครั้งนี้ผมเอาเกาะกองไฟก็เลยจับมาใส่ตรงกลาง
อืม ครับผม
พอเลขสี่ที่อยู่กับหลวงปู่ก็ยังไม่มาก็เลย
อืม
มาในนี้เลยที่หลวงปู่ให้มาก็เลย
มาในนี่เลยอ๋อ
เป็นแบบนี้
ถ้าอันนี้ถ้าพูดไปก็ปกก็แปดก็ได้เนาะ
ครับ
หกก็แปดก็ได้ครับ
มันก็ยังอยู่ใน
ครับก็อยู่ในวันที่แปด
ในป้ายเหมือนเดิมอะ
ครับในป้ายมัน
ค่ะ
อ๋อ
เดิม
ใช่ค่ะ
แปดกันยา
ถ้าแปดตีตีเป็นความยาว ถ้าแปดตีเป็นความยาว กันยาคือเดือนเก้า
ครับ
แปดเก้าสี่สาม
อืม
ก็คือพศสี่สามถ้าเราย่อเอาก็คือ
อ๋อ
ค่ะ
แปดเก้าสี่สาม
ครับ
อืม
ครับย่อเอาเลขสี่ตัว
แปดกันยา
ครับแปดกันยาสองห้าสี่สามก็คือแปดเก้าสี่สาม
ครับผม
แปดเก้าสี่ตัวก็คืออยู่ในศาลาบรรทมสุขอะ
อ๋อครับใช่
อืม
นั่นแหละ อันนี้ก็
แปดเก้าสี่
ลองไปละ
เราไปออกไป
นี่นะคะ เอฟ ซี
ออก
โอ้เลขนี้ที่ไปหมดแล้วครับ
ออกแล้วเมื่อวัน สี่สี่ไป
สี่สี่ไป
แปดเก้าสี่สามนะท่านผู้
เมื่อวันศุกร์
สี่ครับผม
ชมเนาะ
ครับ
เมื่อวันศุกร์เต็ม
ไปเมื่อวันศุกร์
เต็มเต็ม
ครับไปลาวเมื่อวันศุกร์
อาจจะมาใหม่สี่สาม
ครับแปดเก้าสี่สาม
อืม
อันนี้ไม่เขียนนะ
ครับผม
ครับโชว์เยอะไปเดียว
ผิดกฎ
อืม
เลขลาววันนี้
ไปเพื่อนบ้านแปดเก้าสี่สาม
อ๋อเลขเราวันนี้แปดเก้าสี่สาม
ครับแปดเก้าสี่สามก็คือเราเอาจับจุดวันที่แปดเดือนกันยาก็คือเดือนเก้า
อืม
พศเราตัดสองเอพศเราเอาเฉพาะข้างหลัง
อืม
ครับสี่สามก็คือแปดเก้าสี่สามย่อเลขย่อครับเลขย่อ
ครับ
แปดเก้า
ที่ผมสงสัยที่สุดคือทำไมหลวงปู่ไม่ให้ผมเขียนสองสาม
อืม
ผมยังงงอยู่ผมยังจับใจความหลวงปู่ไม่ได้ทำไมไม่ให้เขียนสองสามปีใบ ปีใบคือสองสาม
อืม
ครับภาษาหลวงปู่ ไม่รู้เป็นยังไงท่านไม่ให้เขียนผมเลยไม่เขียนจน จนหวยออกเลยมานึกได้โอ้ทำไมหลวงปู่ไม่ให้เขียนสองสามให้เขียนเฉพาะห้าสี่
ปริศนา ปริศนา
พอออกมา
อืม
สองไอ้ห้าไอ้สามห้าสองในวันนั้น
จ้ะ
ครับ
ครับ
ปริศนาหลวงปู่เห็นไหมคะ
ครับเป็นปริศนา คือที่ผมฝันเห็นตรงนี้บ่อยๆคือหลวงปู่อยากให้ผมสร้างหลังคาตรงนี้ ครับเสาสี่ต้นแล้วก็มีหลังคาอยู่ข้างบนเพราะตรงนี้
อืม ครับผม
นานแล้วที่ ใส่สังกะสีแผ่นเดียว เป็นสิบยี่สิบปี
อืม
เวลาฝนตกก็ต้องลงมาที่หนึ่งที่สองก็
ใช่
มุงไว้
อ๋อ
ครับ
มาครอบไว้
อันนี้เลยหลวงปู่ให้ฝันเดิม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 อยู่แต่ตรงนี้ อันนี้ถ้าหลวงปู่ให้สร้าง
อ๋อ
ตัวเลขก็จะเข้า
อืม
ครับแต่เหมือนถนนอย่างเหมือนถนนก็เข้ามาตลอด
ครับ
จนถนนเสร็จ
จนสำเร็จ จนสำเร็จจนทุกวันแต่อันนี้ถ้า หลวงปู่อยาก ให้สร้างอยากหรืออยากลองใจคุณทัศน์ยังไงก็
อืม
ก็อยู่ที่ตัวนี้แหละ
ครับผม
หกสี่หกแล้วก็สี่สี่
อยู่ที่ตัวนี้นะ
อืม
ครับอยู่ที่ตัวนี้
นี่เลยนะครับ
ครับถ้าอยากให้เสร็จก็คือตัวนี้นะครับทุกคน
ครับ ครับก็คือตัวนี้อันนี้ผมอาจจะตีเป็นรหัส
อืม
รหัสหลังคาถ้ามีตัวเลขก็คือหกสี่หก
ครับ
ครับรหัสหลังคาของหลวงปู่ เหมือนถนนหลวงปู่ก็บอกรหัสไว้ก่อน
อืม
หนึ่งเก้ากับ สามศูนย์หนึ่ง
ครับ
ให้
ค่ะ เอฟ ซี นะคะ เพื่อนบ้านนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ก็อยู่ที่ศาลาบรรทมสุขนะคะพิทัศน์ให้แปดเก้าสี่สามนะคะท่านผู้ชมสำหรับเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมคะค่ะแล้วก็รัฐบาลไทยด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อ๋อหลังคาเก่านี่
ที่ฝันเห็นหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชมคะค่ะในคลิปนี้เนาะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆกันนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ